เดี๋ยวเราจะ มาลองสตาร์ทดูครับหลังจากที่จอด จอดตั้งแต่วันที่เอากาฟิลไปล้างครับ ไม่แน่ใจนะว่าจะติดไม่ติดแต่ว่าเอาตู้ชาร์จมา สำรองไว้อยู่ เออ เฮ้ยใครเปิดอันนี้ไว้อ่ะ มันเปิดไว้ทำไม เปิดไว้หมดเลย เปิดทำไม ลองดูซิว่ามีไฟไหม มีป๊อกมีแป๊กไหมเอ้ามีนี่มีนี่ มีลุ้นครับ เผาหัวก่อนครับ เผาหัวก่อน รุ่นเก่าๆต้องบิดกุญแจกับ ด้านหลัง เพื่อที่จะเผาหัวก็คือ นี่แหละ เผาประมาณนาทีหนึ่ง ผมจะใช้มือไหนเนาะ ไอไปดึงคันโยกวาล์วอ่ะ มันต้องโยกวาล์วนะครับรุ่นเก่า ขออนุญาตนะครับถ้าใช้ขา บิดปุ๊บอ่ะลองดู ไม่ได้ เอาเอาค้างไว้ดีกว่า นี่นะครับเอาค้างไว้ก่อน อย่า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  เผาใหม่เผาใหม่ เผาหัวใหม่เผาหัวใหม่ กำลังติดติดกำลังติดติด อย่า กำลังจะติด ขอให้ติดทีเถอะ เกือบติดมั้งกัน
โอ้น้ำมันมีตัวนี้ เอาใส่ใช้ไหมอันน้ำชาร์จไว้นี่นี่บ่ คือแบบดึงตัวเลย
ดึงดึงเข้ามาเออดึงเข้ามาแล้วก็ดึงประตูไป เห็นแห้งเลยไหม
ไป
<laughs> บางวิธีดึงว่าวเอง เดี๋ยว คัดไปก่อน เออเออหนาแข้งโอ้
บึ้น
โอ้โหโอ้ติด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 
อ้าวพี่เสือวะ
วู้
สุดยอดเลยสุดยอดเลย มาแต่ไม่พอมาเนี่ยมันก็อยู่สูงนะ
เออเดี๋ยว นั่นเดี๋ยวยังมากัน เอาติดนะครับถือว่าหม้อแบตใช้ได้อยู่ แต่รถแหละมันติดง่ายอยู่แล้วครับ ติดแค่ว่ามีไฟไม่มีไฟแค่นั้นแหละ
อ่าเสร็จแล้ว รอยยังนะตัวเรา
เรียนน้ำกลนเด้อเรียนน้ำกลนเด้อ
ฮะ
เรียนน้ำกลน
เอาไปร้านไหนแก๊สไปโล
ฮะ
ร้านแก๊สหน้าไฟไก่
อยากเอาไปร้านในยูหมดแล้วแต่ว่าบ่ท่านเอาไปเดี๋ยวนี้นี่ ยังหมู่เว้นนะเดี๋ยวตำรวจตั้งด่านดิ เขา
ยิ่งได้กันนั่นแหละ ไปร้านในแก๊สเนี่ยนะ
ฮะ
ร้านในแก๊สเนี่ยนะ
เดี๋ยวเออลองเอาไปร้านในแจ็คบ้างไป
ไปไปเติมลมพอดี
เออ ไปเดี๋ยวจะพาไปครับลองดูเข้าเกียร์ง่ายๆเลย ฮีโน่เนี่ย เกียร์เนี่ยเกียร์หนึ่งขึ้นข้างบนเกียร์ถอยลงข้างล่าง ก็ไล่ตามนั้นแหละครับ ผมจะไปเกียร์สอง เอา เกียร์สองไม่ไปวะ มันจอดค้างไว้นาน พวงมาลัยไม่ใช่เบาๆนะครับเนี่ยผมขับมือเดียวเนี่ย เอ๊ะ เอ๊ะ <laughs> หนักพวงมาลัยหนัก เอ๊ะมันมีน้ำเหลืออยู่หรือเปล่าเนี่ย คลัตช์นี่เหยียบแรงไม่ได้ครับแตก เอ้ยลงข้างทาง พวงมาลัยหนัก คลาสสิกมาก อันนี้เกียร์สี่ ตอนนี้เราไปเกียร์สี่ครับ เดี๋ยวจะลองไปเกียร์ห้าดู นี่เกียร์ห้า โอ้วิ่งได้เร็วมากนะ สำหรับรถเก่าๆ ถือว่าใช้ความเร็วได้ประมาณ หกสิบเจ็ดสิบ ก็ถือว่าโอเคแล้วครับ คันเร่งนี่เหยียบมิดแล้ว บอกคนซ้อนนี่ไม่มีครับไม่ต้องไปถามหาครับ แต่โทรศัพท์หล่น คันเร่งนี่ตามตีนมากนะ <laughs> คันเร่งนี่แบบ ใจเย็นใจเย็นลูกพี่ เบรกอยู่ไหมเบรกอยู่ไหม ไม่ได้ลองเบรกด้วย จะเข้าเกียร์สาม เกียร์สี่ คลัตช์นี่เหยียบแรงไม่ได้ ถ้าเหยียบปุ๊บตัวล่างระเบิดเลย เพราะว่าปั๊มบนใหญ่ปั๊มล่างเล็กครับ มันต้องแปลงใส่ แล้วช่างก็ไม่ยอมเอาตัวใหญ่ใส่เอาตัวเล็กใส่ พอน้ำมันจากข้างบนเนี่ยดันลงไปแรงข้างล่างก็จะทะลุออกมาเลย ก็เลยต้องเหยียบเหยียบเพื่อที่จะพอที่จะเข้าเกียร์ได้ นะครับมันก็เลยดังกรึบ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 นี่แหละครับ มีเสียง เดี๋ยวจะเอา ไปปะยางครับ ยางรั่วมาประมาณหนึ่งปี เพราะว่ามัน มันไม่ได้หนักอะไรมากมายคือมันรั่วมานานละ ตั้งแต่หน้าฝน ปีที่แล้วจะเอาไว้นี่เลย แล้วรถคันนี้ก็ จอดอะไรเนี่ย รถอีแตนเนี่ยเอาออกไหนให้คนอื่นเขาแบบปะด้วย เดี๋ยวผมก็ จะถอยเข้าไปเดี๋ยวรอรถอีแตนเอากัน ที่เขาใช้บางอย่าง ตับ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  มึงก็ไปให้ขนาดเขาก่อน เอ๊ะ ดูมัน รถยังไม่หยุดมึงเข้าเกียร์เลยเนี่ยเดี๋ยวเกียร์ก็แตก ไอ้บักจ้วมันจะเช็คเช็คลม ฝั่งคันนี้ก็จะป่ายาง ยางเส้นข้างนี้ครับ มันจะ เป็นยังไงก็คอยดูกันแล้วกัน มันรั่วมาเป็นปีแล้ว นี่ เป็นนี่
เออเออเออ เออว่า
โอเคนะครับขอบคุณมากครับ ฝากกดติดตามนะครับช่องท๊อปแท๊ปหกล้อไฮโซ ท๊อปแท๊ปพากินพาเที่ยวนะครับ แล้วก็ดัมซิ่งสารคาม ฝากกดไลค์ด้วยนะครับถ้าชอบใจเดี๋ยวทำคลิปดีๆให้ดูอีกนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ